สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องการ์ตูนที่โอเคคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรีนะคะ และคลิปนี้นะคะก็จะพาลูกค้าทุกคนนะคะ ไปชมบรรยากาศการส่งมอบรถที่บางแสนกันนะคะ บอกก่อนนะคะว่าคันนี้ลูกค้ายังไม่เคยเห็นตัวรถจริงเลยนะคะ โอนจองผ่านทางออนไลน์เท่านั้น และทางร้านก็มีบริการไปเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ และวันนี้ก็จะส่งฟรีถึงหน้าบ้านด้วย เจ้าของของ Yaris Ativ ปี สองพันสิบแปด คันนี้จะเป็นใครตามมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ลูกค้าแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ นายพิทยาใจสุภานะครับ
ที่เพิ่งเห็นรถครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับ รถสวยตรงรูปตรงปกดีครับ บริการดีครับ ก็รวดเร็วดีครับ ใครที่กำลังหารถยนต์มือสองให้มาที่โอเคคาร์เซ็นเตอร์นะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ